สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดนะคะ ตั้งแต่เปิดร้านปีใหม่มาเนี่ย ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ แก้มยังไม่ได้หยุดเลย วันนี้หยุดนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาทำบุญ อีกอย่างแก้มก็ฝันเห็นน้องชายที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยถือโอกาสมาทำบุญทั้งครอบครัวเลยค่ะ วัดที่แก้มไปนะคะ ก็เป็นวัดคลองปลัดเปียงนะคะ อยู่โซนบางพีบางแก้วค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาทำบุญกันได้นะคะ วัดสวยมากเลยค่ะ แก้มชอบมันสงบแล้วก็เย็นดีค่ะ แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ค่ะ แก้มก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการอย่างหนาแน่นมากๆเลย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่ร้านก็ยังมีลูกค้าเยอะแหละ ก็ปล่อยให้ทีมงานดูแลไปนะคะ แก้มก็ <laughs> ขอมาทำบุญนะคะ มาใส่สังฆทานค่ะ มีป้ามีย่า แล้วก็มีน้ำโมนะคะ แล้วก็มีพ่อของน้ำโมมาด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะเด็กๆเนาะเขาก็จะเลียนแบบพฤติกรรมผู้ใหญ่แหละ เขาเห็นเราทำอะไรเขาก็ทำตามนะคะ แก้มก็พยายามฝึกให้เนาะให้ลูกอะค่ะ รู้จักการให้นะคะเงินที่เขาสร้างกุศลเนี่ยก็เป็นเงินที่เขาหยอดกระปุกนะคะ ก็ให้เขาเอาเงินของตัวเองมาทำบุญ วันนี้เราจะไปทำบุญนะลูก โอเค ต้องใช้เงินตัวเองนะ ฝึกการให้อะค่ะ แล้วก็เวลาที่เราให้เขาก็ให้เขารู้จักเก็บ เขาก็จะมีกระปุกออมสินของเขา เวลาเขาจะทำอะไรก็เอาของตัวเองนะคะ เวลาที่เราเห็นลูกเห็นหลานเรานะคะ เข้าวัดเข้าวาเนาะ รู้จักทำบุญอย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจ <laughs> แก้มเห็นแล้วแก้มก็เขาเรียกดีใจอะค่ะ ที่เห็นลูกอะเข้าวัดกับเราเนาะ เขาก็น่ารักเด็กเขาช่วงนี้ก็น่ารักค่ะ ค่ะ วันนี้แก้มก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมจะดูแล้วเพลิดเพลินแล้วก็อ่าได้บุญกุศลไปพร้อมๆกันนะคะ แก้มก็ขอให้บุญกุศลที่แก้มได้ทำกับครอบครัวเนี้ยค่ะ อ่าเหมาะเขาเรียกอะไรอะแผ่ไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามคุณลูกค้าที่มาใช้บริการกับออโต้พลัสด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ